โอเคครับ พร้อมลุยครับวันนี้ครับ
นั่งข้างหลังเลยข้างหน้า คนมาเยอะเลยนะนั่ง
ดูครับปลาบูครับ เอามือเทียบให้ให้ให้หน้าดูหน่อย
โอ้งับเลย
ไม่เอาไว้ใกล้ๆก็พอดูมือนั้นหนึ่งนะครับ ดูดูครับโอ้โห ดูการเทียบ
งับหมับเข้าให้โอ้ตัวนี้นี่ลายสวยมากเลยนี่ลายหินอ่อนฮะ
โอ้โห
มาบิ้นมาบิ้น
มาแล้ว
สวิงว่าแปดปอนด์ขอสวิง
ลายเล็ก
เตรียมตัวออกครับไปไป กำลังจะเดินทางไปไหนครับ
ไป หมายรับครับ
หมายรับ
นี่หมายรับ
หมดเลยนะ
อันนี้เช่ารถเช่ารถออกมาใช่ไหม
ใช่เอารถอ่าขนของแล้วของชาวบ้านแถวนี้ครับเราก็
อ๋อ หาเช่าเอาครับ
ใช่
นี่ครับนาเต้
ปลาใหญ่
ซุปเปอร์สวิงครับ สนับสนุนโดยมะ <laughs> เดี๋ยวนะบังอยู่เพิ่งนะ
เอาให้มั่นนะเอาให้มั่นนะคันนี้
อย่ารอนานแล้วนะ
อะไรนี่กันไป
อ่ะ
วาง
ลุยเลยครับ
สุดจริงๆ เหยื่อมีคนเหยื่อชื่อแต่เหยื่อ
เออทุกบ่อแหละ
เอาไปเอาไปก็ได้นี่หว่า
อืม
อะไร
ไม่รู้ไง
อะไรนะ
ไม่ไหว
เหยื่อหมายถึงว่าเหยื่อเขาเกือบทุกบ่อทุกบ่อด้วยซ้ำว่าไม่ให้เอาเข้าจากที่อื่นมา เขาจะขายเหยื่อไง
ไม่เรา เราเอาเอาไปได้แต่ว่าต้องซื้อหน่อย
เอา
เออต้องซื้อเขาบ้าง
เออเอาเรามาป่ะ ปลากินเยอะ กินแต่เหยื่อไม่กิน
ไม่
พอได้
เยอะ
พอได้
เยอะเยอะเยอะจริงเพราะมันมันต้องปั้นขนาดเนี้ย
เนี่ย
ใส่เบ็ดกับสี่ห้าตัวเหยื่อปลา
เดี๋ยวกูตกกุ้งเดี๋ยวกูตกกุ้ง
ไม่ได้
เดี๋ยวกูตกกุ้งเอา
เหยื่อหาย
ผมเหยื่อปลาเยอะมากเลยอ่ะ
วันนี้วันนี้แข่งกันเลยดีกว่าครับวันนี้กติกายังไงครับ
แข่งยังไงสายไม่เท่ากัน
เออไม่เกี่ยวหรอก
เอ้า
ไอ้จากสายนี่สายตกปลาฉลามกูยังกล้าแข่งกับมันเลย
ไม่ก็แข่งสินะจำนวนตัวได้
เอาเอาเอางี้เอาจำนวนตัวเยอะสุดกับไซส์ใหญ่สุดด้วย
เออไม่เอาไม่ได้ไซส์ใหญ่ผมแปดปอนด์ พี่แล้วล่อยี่สิบกันมาตายเนี่ยใหญ่ได้ไงผมเอาอะไรไป
สิบอะไรของกูสิบสองปอนด์
เฮ้ยแต่ว่าผมได้ บ่อนี้ผมได้ปลานิลตัวใหญ่นะโคตรไอ้นินนะไอ้โคตรโคตรตะเพียนนะ
เออ
คันนี้นะ
เออเอาลองดู
เอาขึ้นได้อยู่
เอาขึ้นได้ใช่ปะ
ได้
งั้นโอเคครับ
ห้าโลขึ้นได้อยู่
เอางี้ดีกว่าเอาจำนวนตัวดีกว่า อุ้ยเต้บ้านนี้มีช้างเผือก
ใช่
เขียวชมพูนี่
ทางเก่ามันอยู่ในป่าลึกเนาะ
เออ
อ่ามีช้างเผือกอีกแล้วครับนั่นหนึ่งครับ
อุ้ย ได้พี่ออนแอร์ไม่ได้ตัดออกนี่ตัดออก
<laughs> ทางเข้าเหมือนเดิมครับ
อุ้ยทางเข้านี่เหรอ
ทางเข้าหมายรับครับ
ไอ้ทางเข้าเดิมมั้ย ลงใต้น้ำเออลาก
เหยื่อยางไงกระดึกกระดึกเนี่ยเอ้ยของผมก็มีนี่
เอาแล้วครับ
เหยื่อยางมันเบาเอากระดีหนักกว่าไงของอาวุธ
ไม่ใช่ไอ้ที่มีมีอะไรนะมีแต่ผมไม่เคยตีนะเหยื่อยางอ่ะ
เอาก่อนเลย ทวนน้ำ
เอาปลาก่อนเด้อปลากลับบ้านกิโลเนี่ย หนึ่งสองคนละสองสี่แปดโลด้วยเนี่ยใช่ไหม
นี่ไงเข้าไปเนี่ย
รอดูที่แปดโลจะได้
เดี๋ยวดิไปพร้อมกันดิพี่ กลางยังไม่เป่าเลย
กลัวเหรอ
ฮะ
กลัวเหรอ
ไม่ได้กลัวแต่ก็เอาไว้อย่าเอาเปรียบกัน
อะไรล่ะเราไม่เตรียมพร้อมมาตกปลา วางแผนนี่ เอาหัวสมองไปวางแผนเรื่องผู้หญิงกันหมดพวกนี้
นี่ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
โอ้
โอ้ใช้กุ้งตัวเท่านี้เลยเหรอ ตัดเอาเนื้อมันใช่ไหม
ใจอยู่ ใจอยู่ในกล่อง ไม่รู้ว่า ซื้อตั้งกล้องทำไมไม่ตั้งกล้องดีๆโอ้
พี่เห็นกล่องใคร
รีบเกิน
ระดับน้ำไม่วัดเลย รีบตีรีบจะตีปลายาวปลาอย่างเดียวอะ
เรียบร้อยครับ
แล้วก็เบี่ยงไปฝั่งนู้นทำไมมันตกฝั่งนู้น
เรียบร้อยครับเข้าวังครับ เดี๋ยวรอชมครับวันนี้ สี่คนครับนับแต้ม
เอาอะไรตกลงกันยัง
โอ้โห
ฮะเอาเยอะเหรอ
เอาเยอะเอาเยอะด้วยเอาปลาใหญ่ด้วยครับ
ไม่เอารางวัลเดียวเลยจำนวนนี่ป่ะ
วันนี้ อะไรนะ
เอาจำนวนเลย
เอาจำนวน
เออเอาจำนวนเดียวปลาใหญ่ไม่ต้องหรอก
ปลาหลักมีปลาอะไร
จำนวนปลาอะไรก็ได้เอาปลามีปลาเกมสักปลาไหม
อ่าได้เอาอะไรปลาอะไร
ปลาเกมเอาระยะกันเอาปลาบู
ปลาบูใช่ไหม
อ่า
ปลาบูนี่คือชนะไปเลย
อ่าชนะไปเลยอ่าชนะปลาเกม
จบเลยใช่ปะ ได้เลยครับ
ส่วนถ้าไม่ได้นี่คือเอาเป็นจำนวนนะ
จำนวนโอ้โหเชี่ยแม่งตกเมื่อยมืออีกแล้วถ้ากูรอดชะโดห้าโลขึ้นมาก็คือไม่ไม่เกี่ยว
อ่า ก็นับหนึ่งนี่
อ๋อ
อย่าเอาสิจะดูอ่ะ
เราจะตั้งกติกาเนอะแปดปอนด์นะนะก็พยายามตั้งกติกาประมาณนี้
อ่า ตกอะไรดีวะ ตกทุ่น ใส่ทุ่นอ่ะทุ่นลอยกุ้งฮะกุ้งทุ่นลอยฮะ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้มันจะเหยียบไป เข้ากลางตรงเลย
เฮ้ย เอาแล้วทุ่นผมซื้อสองอันอยู่ไหน
หึกุ้งอ่ะ
ทุ่นทุ่น
การ
อ๋อ
การในจากเนี่ยน่าเกี่ยวหลังปลานิลลงเหวี่ยงเลยใช่ไหม
อ้าว
ไม่รู้
ทุ่นทุ่นอยู่ไหนวะ
อยู่แถวๆนี้แหละมั้ง
คุณผมก็มีสองสามอัน
ไม่ผมซื้อมาเมื่อกี้เนี่ย สองอันอยู่ซื้อมา
เชื่อป่ะ
อะไรอ่ะ
อืม
นี่นี่ ทุ่นลอยฮะใส่กุ้ง ลมแรงต้องห้อยตะกั่วนะ
ผสมใส่กระป๋องนู่น
เอาไปที่ลงถุงแล้ว ไม่จะลอง test test เหยื่อไงว่าเหยื่อเหยื่อร้านอื่นกับเหยื่อร้านนี้เนี่ยอันไหนมันเข้าดีกว่ากัน
สูตรเดียวกันหมดเลยขนมปังอ่ะลองดูก็ได้
สมลำนิดนึง
ได้เป็นตะกั่วเล็กไหม
สองในสามอะตามอะ
น่าจะให้ น่าจะมีนะ อืม เอาละ
อ่าแถว
เอ้าไม่มีนี่เหรอวะ
แล้วเต้ครับได้ข่าวสองสามวันที่ผ่านมามันมีข่าว ข่าวมาเรื่องอะไรอ่ะ
ไปตะโกน เดี๋ยวปล่อยไฟฟ้าให้หน่อยนะ
อ้าวมานั่งให้ปล่อยไวฟงไวไฟแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถาม
จะคุยกับใครอยู่ก็ไม่รู้
อ้าวยังถามเขาครับ
กูว่ามีส่วนร่วมอีกไม่เอานะ
นี่นะไปละ
แค่อะไรวะ อ๋อ
ไปซื้อเสือดีกว่าซื้อไลแมนอ่ะ
โทรสั่งเขาวะ
เออ
ขอเสื้อหน่อย นี่น่าเราน่าซื้อเรือยางกันนะเรามาลงอย่างเงี้ยนะ
เอาเวลาหุ้นกันเนี่ย
เรือเอาไหม นั่งได้สี่คน
สี่คนก็โอ้ยสี่คนไม่ใช่นั้นไม่ถึง
เออ ถึงพันนึงอ่ะลำละสี่พันกว่าบาทอะ คนละพันจบเลย
เอาดูก็ทะลุอ่ะ เออนั่นแหละเอานั่นแหละ เอาไว้บ้านเอาไว้แต่ว่าเอาไว้บ้านผมนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นแล้วพังหมดแหละทะลุหมดแหละ
อ๋อ ไปบ้านกูวะ
เออทะลุบ้าน
โอ้ยขึ้นเนี่ย
เออขึ้นอะไรวะน่ะ
นะครับ
เฮ้ย
น้ำก็ต้องใช้น้ำ
ดู
เฮ้ย
วันนี้วันนั้นตีเลย
เอาเอาอีกแล้ว
เรียบร้อย
เอาอีกแล้วครับนัดเต้
เอาอีก
เออ
แม่
เฮ้ยไล่นั่นน่ะ
เออดูขึ้นน้ำดิ
เออมาน่ากลัวเลยอะ
กระดีเต้เอากระดีลง
แต่ดีลงไม่ได้แล้วตอนนี้อยู่ข้างบนไง
อ๋อ
โอ้ย
แล้วเต้เอาเอากิ่งไม้อีกแล้วครับ
ทะเลาะกิ่งไม้ประจำ
ใส่หน่อยเพราะว่าลมมันพัด อยู่ก็กลัวสามสามห้ากรัมเอง
บริการถึงที่เลย
ขายแล้วครับน่ะขายแล้วครับ
อ๋อน้าจักรได้ตัวแรกแล้วครับ เป็นอะไรครับน้าจักร น่าจะยี่สกกระโดดอย่างเงี้ย ยี่สกเปล่า
บิดติดเลย
เด็ดเลยถ้ายี่สก
ดูไหมดู
อยู่อยู่แล้ว ทำไมมันช้าเหลือเกินอ่ะน้าจักร ครับ
ครับครับ
สายพันธุ์เหรอ ยี่ยี่สิบปอนด์มันขาดยาก
มันไม่มันไม่ใช่นี่หรอก คันมันแข็งเลย
อืม
ดูมันเบาเลย
ปลาอะไรวะ ใจเย็นใจเย็นครับมาแล้วครับตัวแรกครับแต้มแรกครับ
อะไร
นี่เหยื่ออะไรอ่ะ
เอาไปใช้ไหมครับ
ยี่สก โอ้โห
เอานี่มาที่ไหน
น้าจักรครับ คนแรกเลยครับ
นี่เอามาลากมาฝั่งนี้
เต้โอ้โหตัวนี้โลกว่าแล้วงั้นน่ะ
ครับผม
สวยสวยสวย
ไปทอดกรอบเลยอ่ะ
ดูครับตัวนี้ครับ ปลาอะไรครับน้าจักร ยี่สกโอ้โหดูไซส์ครับ
นี่คือปลายี่สกใช่ไหม
นี่ถ้ามากินคันของหนึ่งนี่เหงื่อแตกเลยนะครับคันเนี้ยตัวเนี้ย
ตะเพียนผมใหญ่กว่านี้อีก
โอ้ย ดูครับดูไซส์ครับน้าจักร
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
มันแข็งเนาะ
คุณป้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เวทเท่าไหร่เนี่ย
เอาป่ะปลาเอาเอาใช่ไหม เอาอยู่แล้วใช่ไหม เอาไว้ก่อนใช่ไหม
เอาไว้ก่อน
อ่ะถือ
เอ๊ะ
โหสิบยี่
ถือขึ้นมาอ่ะมาไม่ต้องจับตรงนั้นถือมาก่อน
นี่ไงจะปลดไง
ถือขึ้นมาก่อนถือขึ้นมาก่อนครับ ให้เห็นก่อนครับนี่ครับ โอ
ใส่ไว้ครับ
้ โอเคครับ ตัวแรกครับแม่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไว้เสียงลั่นเลยครับลอก จากทำอะไรนี่ไม่เกรงใจอาจารย์หนึ่งเขาบ้างเหรอครับ นอกรอบแล้ว นี่น้อย นี่เราดึงโศกอย่างนี้ด้วยเออทีนึงแล้วก็แล้วก็ลดลดคันไปตรงนี้แล้วก็โศกกลับ เออเวลาปั่นนะลดคันไปข้างหน้า
โอ้ยรำคาญไหมนะ
ไอ้เหี้ยมึงอย่าปั่นอย่างเดียวดิ
ผมก่อนนะอืม
เอายาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขามาตักให้
ตึงๆนี่ตึงๆไว้ตึงๆไว้
เอามาแล้วครับ นาเต้มาช่วยแล้วครับนานาวุฒถ่ายนาเต้ช่วยนาจักรได้ปลาเอ้ยอีกคนหนึ่งครับนาเต้
เฮ้ย
ยี่สกเหมือนเดิม
โอ้โหไซส์ ไซส์สวยครับ
เดี๋ยวตกตรงนี้คุณ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยใหญ่ใหญ่ไปอุ้ย ตัวตก
เออเออเอาไว้ก่อนนั่นแหละดีแล้ว
ตกไปนะฮะ
เออ
ได้แล้วได้แล้วถึงแล้ว
โอ้โห
ระวังขาดระวังขาด อ่า มาแล้วครับ
อ่า
ดึงมาสบายๆเลยครับนะจักร
ตัวนี้ใหญ่สุดเลยนะเฮ้ยสวิงขาดแล้วนะ
เออ
เออ
ขาด
สวิง
โหดูครับดูไซส์ครับ
อืม
ไม่ธรรมดานะครับ
เดี๋ยวนี้
โอ้นะจักรนี่
สุดยอด
นี่ครบเลยนะผมไม่ต้องเอาไว้นะแปดโลอ่ะ ไม่ตัวแล้วครับตอนนี้ประมาณห้าโล
หนึ่งหนึ่ง ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาปลาเหรอ
เอา ไม่เอาพี่ผมใส่เหยื่อปลอมพี่
อ๋อ อ๋อ
ปลาเก็ดนี่มันไม่มันเบื่อแล้ว
อ๋ออย่างนั้นนี่เอง
ครับ
ครับครับครับ
ถ้าอยากเห็นผมตกปลาเก็ดนี่ไปดูคลิปพี่ย้อนหลังใน อี พี เท่าไหร่นะ
เอ้ยมีอย่าไปพูดอะไรอ่ะถึงเรื่องเก่าๆครับ อ่าครับเดี๋ยวชมกันต่อไปครับ
ไปดัง
แล้วจากตัวที่สองนะครับ ปากล่างปากล่างอย่าปากบนครับ อ่า
มาครับผมน้ำวุฒครับโอ้โห ตัวแรกของน้ำวุฒนะครับผมเป็นยี่สกนะ ไซส์เดียวกันครับ
ของใครนะ
เรียบร้อยของน้ำวุฒครับผม
เฮ้ยไปไกลล่ะ แหมไม่เอานั่นนั่นหนึ่งจะแกล้งอะไรอีกแล้วรู้เนี่ยพอไม่ได้ปลาก็จะแกล้ง
หมดแล้วเต้ เล่นไม่ได้แล้วกินแล้วทีนี้
ใช้เหยื่ออะไรวะ
ใช้เนี่ยขนมปังนี่แหละพวกปังยิ่งกินขนมปังไงคือถ้าอยากได้ปลาเกี่ยวขนมปังเลยเต้ แต่ผมไม่เอาปลาเงี้ย
ไซโลครับผม
ผมเอาปลาไม่มีเกล็ดอ่ะ
โดนนิด
ผมเอาปลาหนัง
ๆสุดยอด
ใหญ่ไหมครับ
เล็กกว่าของนักจักรนิดนึง
เล็กกว่าเมื่อกี้หน่อย
ผมผมเอาปลาหนังเหมือนกัน
นี่ส่งให้ผมด้วยนะ
นี่แหละที่มันดูดดูด
กวนไง
โอ้โหครับนาเต้ได้แล้วครับหนึ่งตัว
เกี่ยวเข้ามุมปากเลยนะ
ไอ้หนึ่งเอามาใกล้ๆมองไม่เห็นเลย
อ่ะซูมดิซูมซูมหน่อย
ปลาอะไรวะเนี่ย อ๋อต้องซูมเหรอ
อืม
อ๋อนาเต้ครับ
เอ๊ะผมผมจะเอาปลานิลอยู่แล้วไง
อ๋อเอาไปทำอะไรครับ
ให้เมีย
<laughs> โอ้โหลูกปลานิลครับแต่ได้อยู่ สักสามตัวนี่ต้มได้ครับต้มก็ต้มใช่ไหม
ปลานิลต้มได้
ต้มได้ กลับบ้านแล้วครับวันนี้ นาเต้ครับ
ครับ
สรุปผลให้ฟังหน่อยครับ
อันนี้นวุฒิได้ไปสองแต้มเปล่าครับ
อ่ายี่สก
มีสุดสองแต้มกับนจักรนะครับโอ้นจักรสามแต้ม
สามแต้ม
นะจากสามแต้มยี่สกไปครับ แล้วก็
แล้วก็ปนินอีก
ปลานินอยู่ใช่ไหมครับ
สามสี่ตัวนะครับ
มาเรามากันกี่คนครับเนี่ย
สามคนครับ
อ้าวแล้วแล้วเนี่ยคนเนี่ย
สาม แต้มตัวแต้ม
ฮะตัวแถม
ตัวแต้ม
อ๋อเขาไม่เอาปลานะครับวันนี้
ปลามาตก
โอเค นี่ครับให้ดูผลงานครับ
เออเทน้ำก่อน อือหือ
เป็นไงครับ
เดี๋ยวเทเอ้ยมันเทน้ำออกเลยนะ
มันไหมอ่ะ
อ่าเทน้ำออกได้เลยครับ
มันหรือเปล่า
อีกตัวหนึ่งเอาดึงขึ้นมา
ชอบไม่ได้แล้วชอบวันหลังพามาอีกเนี่ย
อีกตัวนึง
ที่นี่บ่อบางคอย
วันนี้ลากันไปก่อนครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผม
บางคอย
เจอกันอีพี
ใช่ครับ
หน้าครับผม กลับบ้านแล้วครับ โอ้โห
บางคอยสไตล์
กลับบ้านแล้วครับผม
เราดูครับวันนี้ได้ได้
ดูบรรยากาศครับ
เดี๋ยวเราจะไปชั่ง
ปล่อยไปโลนึง
อืมอืมอืม
เออนี่นี่นี่เขาเลี้ยงดูนี่ชะโดดูโน่น
เอ้ามีกระชังเดียวเหรออีกกระชังไหน
เขาเลี้ยงอะไรวะ มันต่อบ่อปลานี่เลย
อันนี้ตรงเพาะเหรอ
ไม่แน่ใจ
น่าจะใช่ลูกปลายุบยิบยุบยิบเต็มเลย
เอาเอาเสื้อหน่อยไหม
ครบไหมเนี่ยเอาของเข้ามาครบไหม
ครบเลย
ดังวิ่งฝุ่นกระจายเลย
เหมือนตกรถอะ
เวลากลับแล้วครับได้เวลากลับครับ สองแต้มครับวันนี้ครับ
สองแต้มครับ
พูดดิเดี๋ยวเวลาอ่ะเวลากล้องมานี่คือ
ไซส์นี้ครับผม
จากจากเวลากล้องมาชูนิ้วของที่ตัวเองได้นะ สอง
หนึ่งครับผม
อ่า
สิบครับ
ไปไปไปทางนู้นดิ
สิบครับ
เขามีบริการรถรับส่งด้วยนะครับ
นี่พี่พี่รู้เนี่ยว่าผมมาตกไม่เอาปลาเนี่ย มาเพื่อเฉย
ใครอยู่ในเขตอันนี้เขตอะไรเขตมีนบุรีเหรอ เขตมีนบุรีก็แวะ
แสนแสบมีนบุรีนะ
เออแวะไม่ปอบางคอยนะ
ๆเอาไปทำอะไรเนี่ยปลาเนี่ยไหนเนี่ย
ฮะ
ทอดเหรอ
ลาบ โอ้โห
จับไปจับให้มีฟิว
ยอด
ทำยังไงว่ากั้ง แล่ออกตรงเนื้อ แล้วกั้งที่เหลือทำไงสับละเอียด แล้วก็ทำเป็นไอ้ลูกชิ้นปลา
ยังไม่รู้เลย
คุณมาใช้เทคนิคเล็กๆ
ลอยได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
แหกปลาอื่นนะ
ช่างอย่าง
เอออยากรู้ไงได้กี่รู้เดี๋ยวเอาเครื่องอะไรมารับใส่ถุงไว้มัดไว้ดีกว่าว่ะ ไม่ต้องชั่งใช่ไหม
ถึงโลไหมตรงนั้นอ่ะ ไม่ต้องชั่งเนาะ โล ตรงนี้โลเจ็ดขีด
โอ้ยสายยาว
ไม่ไม่ต้องชั่งเนาะ
เออไม่ต้องชั่ง
เอา
ไม่ต้องวาง เบ็ดสี่พัน ไม่เกินละมั้ง
เบ็ดสี่คันครับฮะ โอ้โหไม่เคยเกินสักทีอ่ะอยากเกินอยู่ โอเบ็ดด้วยเออโอเค นั่นแหละ
อาหารเก็บไว้นี่เนาะ
อาหารเก็บไว้นี่เหรอ
ไม่วันนี้จะทำผลงาน เนี่ยไม่ได้กินปลาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะ
ถูกต้องครับ
ใหม่
ต้องมีต้องเอ่ยชื่อผมไว้ด้วยนะครับ ไม่ใช่นะจากคนเดียวนะครับ
เดี๋ยวขอใส่ลูก
ไอ้หนึ่งเข้าไปนู่นป่ะ
โอ้ครับ
เข้าไปบ้านกูป่ะน่ะ
ไม่เคลียร์ของ
เข้าไปบ้านกูป่ะหรือกลับเลย
กลับเลยมีธุระ
โอเคครับผม
บางคนใส่เสื้อขาวๆ
แดดร่มลมตกแล้วครับ มาชั่งปลาก่อนกลับครับผม
แล้วคนตกก็ไม่ออกมา ไม่มีแล้วนะ
วันนี้ยี่สกสี่ตัวแล้วก็ปลานิลไซส์เล็กๆสองสามตัวครับ
ลาดกระบัง
โอ้ไม่ได้ทำอย่าง
ไปขนของ
โอเคครับ bye bye ครับ bye bye กันจริงๆแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับผม
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end. 'Cause you've been a good friend.